ใช้บล็อกนี้ไม่ใช้บล็อกนี้ไม่ใช้แต่ข้อมูลยังมีอยู่
อืม
ประมาณแบบนั้น
เออเป็น mark ไว้ว่าอันนี้ไม่ใช้เฉยๆแต่ซึ่งจริงๆมันสามารถกู้คืนมาได้ไง
อ่า
อืม
ฮีโร่หนัง
นี่คือวิธีจะไม่ให้กู้คืนก็คือว่าทุกบล็อกที่เก็บข้อมูลอ่ะเอาศูนย์ใส่ให้หมด
เขาก็เคย
เอาศูนย์ใส่ให้หมด
ใช้เลขได้
เออก็จะ ก็จะเสียเวลา format นานหน่อยแต่ว่า
ใช่
ข้อมูลมันก็
มันคือแบบศูนย์ทั้งหมดแล้วก็ศูนย์ทั้งหมดเจ็ดครั้งทั้งหมดสามห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดครั้งอะไรเงี้ย เขียนศูนย์ลงไปที่บล็อกเดียวเนี่ย
อืม
คือเขียนให้ที่เขียนศูนย์เข้าไปทุกบล็อกแล้วก็เขียนทับอีกอ่ะเจ็ดครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เหลืออะไรจริงๆ
โอ้โหโหดสัตว์
เกลียดกันมากอะ
ก็ก็บางคนแบบอาจจะโทรศัพท์มือถืออาจจะมีอะไรไม่ พึงประสงค์ไม่ส่วนตัวส่วนตัวอะไรเงี้ย
ที่จะให้คนอื่นรู้
ฉันกวนตีนอะไรเงี้ย
เอาไปทำอะไรต่อ
เอ้ย
เออ ครับคำถามอื่น ด้านหลังว่าไงครับ มีมาไม่ทัน
เมาแตก
มีคำถามอะไรไหมครับ โอเคก็ จบไหมครับอ่ะครับ
อ๋ออ๋อ จะถามกรณีที่แบบสมมุติว่ามือถือเราหายใช่ปะแล้วเราตั้ง security แบบสองขั้นตอนไว้กับ Gmail อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเราก็ให้ระบบเนี่ย
เออใช่ใช่
ส่งโค้ดมาที่มือถือใช่ปะ
อ่า
ซึ่งพอถ้ามันส่งมาผ่านปุ๊บเนี่ยเราจะแบบตามไปจับได้ไหมว่าอีมือถือเรามันอยู่ที่ใดอะไรอย่างเงี้ยด้วยโค้ดนั้นอะไรอย่างเงี้ยดูสิซับซ้อน
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอยู่
ตามสัญญาณไปว่าอยู่ที่ไหน
เอออะไรอย่างนั้นอะ
ก็ น่าจะได้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยช่างมัน
คือมันคือยกคือ มันแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปอะไรประมาณนี้ไงหรือว่าส่ง
อืม
แล้วอย่างแอปที่มันใช้ generate code อ่ะมันก็ไม่ได้ generate แบบออนไลน์ใช่ไหม
อ๋
อืมใช่
มัน generate ออฟไลน์ผ่าน
อ มันก็ไม่ได้นำไปสู่การตามตัวเจอ
ใช่
อืม
และทีนี้การตั้ง ล็อกหน้าจอเนี่ย มันแบบป้องกันได้ สมมติว่าระดับความ security สูงสุดห้าดาวอย่างเงี้ยมันได้กี่ดาวเหรอคือมันสามารถแฮ็กเข้าไปได้ยากง่ายแค่ไหน
เออคือเดารหัสเดาเดา pattern ใช่ป่ะ
เออ เออ
ยากนะ
โอเค
ยากกว่าใส่ PIN สี่ตัวแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดใครเก่ง
เออ
math ก็จะดูจะดูก็ได้นะว่า combination มันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อเพราะมันมีเก้าจุด
มีเก้าจุดแล้วเราลากกี่จุดก็ได้ไง
อ๋อ เออเออ
แต่ว่าถ้าเป็นพินมันจะ
PIN เนี่ยคือ คือได้แค่เท่าไหร่นะ
สองครั้งไหม
สี่สี่ตัวก็
เก้าเก้าเก้า
ก็คือศูนย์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 ถึงเก้าเก้าเก้าใช่ไหม
สิบกำลังสี่
เออ
ก็ถ้าเกิด
ก็หมื่น
คุณสามารถเดาได้หนึ่งพันครั้งในหนึ่งวินาทีใช้เวลาแค่สี่วินาทีเอ้ยสิบวินาทีใช่ไหม
นี่ถ้าเรา เราต้องลากเป็นดาวลูกไก่ขนาดนี้เลย
เออ
ไม่กล้าเมาเลยเนี่ยเรา
เอออาจจะแบบใช้วิธีจำมาเป็น เป็นดาวเพกาซัสอะไรเงี้ยลากเป็นดาวเพกาซัส
แม่จ๋า ซื้อเครื่องใหม่
เรามีเรื่องสงสัยนิดนึงคือ อย่างเช่น two step verification เนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
คือเราก็ต้องให้ข้อมูลส่วนตัวของเราและเบอร์โทรศัพท์ คือใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราแบบขายวิญญาณให้ Google อะนึกออกปะคือ
อ่าฮะ
คือมันมีทั้งข้อมูล ส่วนบุคคลและทั้งเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันก็จะมีเหมือนเป็นมีคนทำ YouTube เป็นอะไรนะ conspiracy theory บอกว่า Google เนี่ยก็เอาข้อมูลเราไปขายต่อ
อ่า
อยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้ว เขาเรียกว่าอะไรแบบระดับความน่าไว้ใจ
เออ จะเรียกว่าไงอ่ะคืออยู่ที่ว่าถ้ายุคนี้ถ้าเกิดอยากได้ความสะดวกสบายจากเทคโนโลยีอะอยู่ที่ว่าเราจะจะขายวิญญาณให้ใครมากกว่า
อืม เราไม่สามารถไม่ขายแล้วใช่ปะ
เออถ้าถ้าเราอยากได้ความสะดวกสบายอยู่เราต้องเลือกว่าเราจะขายวิญญาณให้ Google หรือ Apple หรือ Microsoft หรือ Amazon อะไรเงี้ยเอออยู่ที่ว่าเราจะขายให้ใคร
เราก็ยังทำใจแบบใจ
ก็อยู่อย่างอยู่อย่าง straw man ไปใช่ไหมแบบใช้ชีวิตแบบเป็นฤาษีอะไรเงี้ย
ร้ายว่ะ
ผมผมมีเพื่อนอยู่เบอร์ลินคนหนึ่ง
ครับ
ไม่เล่น Facebook ไม่เน็ตด้วยเหตุผลเนี่ย
เขากลัว
Security
ใช่มันแบบเพี้ยนๆหน่อยผมว่า
เพราะผมตอนนี้มันเป็นเทรนด์เหมือนกันนะแบบ คนแบบ พยายามจะไม่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่า
รู้สึกว่า แต่ก็คือคือมันก็มองได้หลายมุมนะคนจะมองว่ามันช่วยให้เราสะดวกสบายก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วย
ความ privacy
ความเป็นส่วนตัวใช่ไหมแล้วกับกับดราม่าที่เกิดง่ายขึ้นมากอะไรเงี้ย
อ่า
เออแบบ ทำไมกูโพสต์แล้วทำไมไม่มาไลค์อะไรเงี้ย แค่นี้ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้
อ่า
กดไลค์น้อยเกินไปอะไรเงี้ย
เออพฤติกรรมคนเราจะแปลกๆมากขึ้นใช่ไหมต้องจริงๆต้องถามคุณผู้ที่ทำวิทยานิพนธ์
ไลค์ไม่ใช่ว่าชอบ
มนุษยวิทยาสาขาเฟซบุ๊ก
สนใจบอก กล่าวอะไรบ้างไหม
อะไรนะ
โอ้ท่านสิทธา
เขาถามเรื่อง
แบบมาสรุป
ว่าบางคนในพฤติกรรมแบบเลิกใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะว่าแบบห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวโน่นนี่อะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยคนนี้แบบพฤติกรรมในโซเชียลเน็ตเวิร์กเปลี่ยนไป
ช่วยตี
ไม่รู้เรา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 ไม่ได้ คงมีแหละก็ปกติปะวะ
ก็ปกติไง
ก็เหมือนกับว่าเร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 ามาที่นี่แล้วรู้สึกไม่สบายใจเราก็ไม่มาที่นี่อีกแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมา
เฟซบุ๊กเป็น เฟซบุ๊กเป็น product of America ใช่ป่ะถ้าเราจะไปอเมริกาเราเลิกใช้ Facebook
ไม่ใช่เราทำโซเชียลเน็ตเวิร์กเอง
ก็เชิญเชิญคุณอาทิตย์มากล่าวปิดสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ
แล้วต้องปก
อยากรู้เรื่องตีสิทธิ์ที่ต่างชาติ
อะไรครับ
มีความสามารถมากพวกผมเมากันมากเขาเขียนได้อะเขานั่งทำงานแบบท่ามกลางคนเมา
เฮ้ยอย่างนั้นน่ะมันทำง่ายนะเพราะว่าพวกมันนั่งเขียนก็ต้องพยายาม
ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามมาที่พิทยาได้นะครับ
เออ
ก็เป็นการเพิ่มงานให้กับคุณพิทยานะครับ จะได้ใช้ทวิตเตอร์อย่างสร้างสรรค์นะครับ
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อพิทยาได้ไงครับแอดพิทยา
อย่าเลยครับ <laughs> เอ่อ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ดีมาก
ปรบมือได้แล้วสิ
ลึกซึ้ง
มีมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
ซึ้งมาก
ก็ แบบถ้าเกิดว่าขอสรุปหนึ่งคำเป็น tagline เอาไป quote เท่ๆ สมมติจะไปลง YouTube แล้วขึ้นแบบเป็นแบบ ให้คนคลิกเนี่ยหรือทวีตแล้วคนคลิกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อที่พูดไปเนี่ยจะพูดอะไร ไม่เกินร้อยสี่สิบตัวอักษร
ร้อยยี่สิบค่ะร้อยสี่สิบร้อย
เอ้ย ต้องน้อยกว่านั้นเพราะต้องมีลิงก์ด้วย
เออ ร้อย
อืม การที่เป็นคนเก่งนะ
อินเทอร์เน็ตมันน่ากลัวนะครับ ความเป็น
อันนี้ตัวเนี้ย
ยาวเกินไปแล้วใช่ป่ะ
ความเป็นส่วนตัวของเรา
ความเป็นส่วนตัวเป็นอะไรที่คือคือตัวตนดิจิตอลของเรา
อ่ะยาวแล้ว
เกินแล้วค่ะ
เกิน
เอ่อถ้าถ้าเกิดเอาไม่ไม่อยากไม่อยากชนไก่อ่ะ
เอาว่าไปครับว่าไปครับ
คือตัวตนดิจิตอลของเราคือบางคนเขาจะคิดว่าอาจจะคิดว่า ตัวตนดิจิตอลเป็นอะไรที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ เป็นของไม่จริงอะไรเงี้ยแต่ก็คือคนเหล่านี้ก็อาจจะไม่ไม่แคร์ไม่ซีเรียสเรื่องเหล่านี้มากแต่ว่าถ้าเกิดคนที่คุณมีตัวตนดิจิตอลที่ใช้ติดต่อกับเพื่อนฝูงเอ่อใช้ คุยกับอาจารย์อะไรเงี้ยหรือ หลายอย่างเนี่ยคือมันก็เป็น เป็น ทรัพย์สินส่วนบุคคลอะไรเงี้ยป่ะ
เราถึงชินวัตร
ก็ คุณก็ควรจะปกป้องไว้ฮะ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวโฆษณานะครับแล้วไปดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บ ThaiNetizen นะครับตาวเนี่ยเมื่อกี้ได้ได้ยินพิทพูดถึงเรื่องนี้เลยนึกขึ้นไม่ได้เลยเลยไปหยิบมา อันนี้ในในในการ์ดเนี่ยครับมันจะมีอยู่หกใบนะครับจะบอกอินเทอร์เน็ตทำงานอย่างไรใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยใช้มือถือให้ปลอดภัย มันมีอยู่อันนึงผมชอบ มันเป็นว่าเป็นแบบว่าคำถามคำตอบผมถามว่า อินเทอร์เน็ตรักษาข้อมูลของคุณให้เป็นส่วนตัวได้ดีแค่ไหน คำตอบก็คือว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทำอย่างนั้น
ปื๊ด
ไม่
ก็คือว่าต้องดูแลตัวเองครับนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณพิทยามากครับ
อย่า
นี่แหละ
สวัสดีครับ
นี่แหละเอาไปลงเลย
นี่
สุดท้ายต้องดูแลตัวเอง
เออรักแท้ดูแลไม่ได้ รักแร้แลดูไม่ได้
จบครับ
จบครับ
ทำอะไรดีครับ